โวยวายกันค่ะ <laughs> ฟ้าโวยวาย อันนี้แม่อ้อมเอาอาหารเปียกนะคะ ผสมกับไก่นึ่งแม่อ้อมนึ่งไก่ทุกวัน ก็คือประหยัดได้ไปวันหนึ่งประมาณ10กว่าบาท คือประหยัดไป2ซอง อันนี้2ชิ้นก็ประมาณไม่เกิน10บาทค่ะ ต่อวันก็20แต่ถ้าอาหารเปียกก็วันละ4ซองอย่างเงี้ยไง มันก็แม่อ้อมก็ต้องประหยัดไปละ ไม่ไหวค่ะ ค่าใช้จ่ายมันเยอะ แต่เขาก็กินกันอิ่มนะ ฟ้าร้องจะเป็นจะตายแล้วค่ะ เมฆจะไม่กิน ลงไปหนีลงไปไหนแล้วเมื่อกี้อยู่ข้างบนอยู่ๆก็หนีลงมา นะดูแม่จริงๆเลย ลุงไม่ต้องเลยคุณยุ้ง แม่ไปหาแม่พวกหนูหลายวันแล้วลูกไม่มีเลยอ่ะนภาไปไหนไม่รู้ แม่หาไม่เจอ แม่เป็นห่วงมันมากเลยนะเนี่ย ไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ย แม่หานภาไม่เจอ ข้างล่างก็อึเละเต็มไปหมดเลยค่ะ คือเล่นกันจนอึเอะกระเด็นออกมานอกกระบะทรายอ่ะ กินกันเก่งมาก อาหารเม็ดนี่ถ้วยพูนๆเลยกลางคืนนี่แบบกินแบบสุดๆอ่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวดูสภาพก่อนค่ะ ดูความเละเทะค่ะ นู่นอยู่นู่นค่ะนู่นกระเด็นกระดอนเละเทะหมดเลยเล่นกันนะโอ้โหแบบสุดยอดอ่ะ หนูเนี่ยเสียทุกวันค่ะ แบบเนี้ยทุกวันต้องทิ้ง ความแสบของไอ้สี่ลิงเนี่ย ฟ้าเนี่ยใช่ย่อยนะคะแม่อ้อมบอกเลยว่าซนมาก แล้วก็ขี้โวยวาย เมฆหมอกกินเก่งมาก ตัวใหญ่หัวใหญ่ น้องกินไม่ทัน <laughs> น้องกินไม่ทันอะแล้ว <coughs> เมฆขึ้นมาทีหลังอะลูก ไม่อยากก็ตัวใหญ่มาก <laughs> ฟ้าไม่ลดลาวาศอก ทันไหมลูก ไม่ลดลาวาศอก <laughs> ข้ามฝั่งลูก ข้ามฝั่งลูก ข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งแล้ว ข้ามฝั่งสิลูก มุดไม่ได้อะ <laughs> บ่นอะไรลูก หมอกบ่นอะไรครับ พี่หมอกบ่นอะไร พี่หมอกบ่นอะไรลูก ฮะ ฮะ พี่หมอกบ่นอะไรครับ ฮะ ถามพี่หมอกบ่นอะไรครับ ฮะ บ่นอะไรลูก พี่เมฆเห็นแมวนะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เห็นนก ปากสั่นเงี้ย อยากกัดนกค่ะ แต่ทำไม่ได้ เขาอยู่ในกรง เขาบอกว่า อยากกัดนกมากเลย แต่ทำไม่ได้ เพราะว่าหนูอยู่ในกรง ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะคุณยุง ขึ้นมายะค่ะ ไอ้ยักษ์ขึ้นมายะค่ะ พี่หมอก เกเรนะตีกันนะตีกันนะตีกันนะ ได้ยินเสียงแม่ปุ๊บ น่ะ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 ไม่ต้องฟอร์มใหญ่ไม่ต้องฟอร์มใหญ่ไม่ต้องฟอร์มใหญ่โอ้ยฟ้า ไม่ต้องฟอร์มใหญ่เลยกัดมือแม่ปัดโถฟ้านี่งับมือแม่ค่ะเอาเข้าไป โอ้ยตายตายตาย พอได้ยินเสียงแอะแค่นั้นแหละค่ะ หยุด ถอยกันไปคนละก้าวสองก้าวเลยกลัวน่ะกลัวแม่ กลัวถูกตีใช่ไหมครับใช่ไหมครับพี่เมฆกลัวถูกตีใช่ไหมลูก พี่เมฆกลัวถูกแม่ตีพี่เมฆกลัวถูกแม่ตี ฟ้านี่ซนจริงๆพี่เมฆกลัวถูกแม่ตี <laughs> ตามมา แม่ว่าชอบตาหมอกมันเล็บยาวแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเอง ฮะอ่ะพี่หมอกเล็บยาวแล้วแป๊บเดียวลูกดูกลางเล็บนะเห็นเล็บยาวแล้วน่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ตัดให้เดี๋ยววันนี้แม่ตัดให้เล็บเนี่ยนะ เห็นนกจะเป็นจะตายเมฆ <laughs> อยากกัดนกแล้วมันก็มาบินล่อได้แถวนี้นะ มันมาบินล่ออยู่นั่นแหละ <laughs> อยู่กันไปลูก แม่ไปทำความสะอาดแม่ทำความสะอาดแม่ยังทำไม่เสร็จเลยเช้าขึ้นมานี่นะคะก็คือหาข้าวให้ลูกก่อนพาหลานไปส่งโรงเรียนแล้วก็กลับมาหาข้าวให้ลูกหาข้าวให้ลูกเสร็จเก็บขี้อีกกว่าจะได้กินข้าวนี่อยากจะ9 โมงอยู่แล้วแม่อ้อมยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ นั่นร้ายนั่นร้ายนั่นเนี่ยตบชอบตบพี่เมฆก่อนนะชอบตบพี่เมฆก่อนเนี่ยพี่หมอกเนี่ย เผลอไม่ได้ตบพี่เมฆก่อนนะฮะลูก เผลอไม่ได้นะตบพี่เมฆก่อนเนี่ยนิสัยไม่ดีนะไม่เข้าใจไหม เข้าใจไหมนิสัยไม่ดีนะ เหมือนฝนจะตกเลยอากาศครึ้มๆใช่ไหมครับ เขาก็ไม่มีอะไรกันนะคะ อยู่มีอยู่แค่นี้แหละ อ้าว ฟ้าไปกินนมหมอกตั้งแต่เมื่อไหร่อะลูกฮะดูนมทีคะ ฟ้าไปกินนมหมอกตั้งแต่เมื่อไหร่อะแม่ไม่เห็นนะ <laughs> ฮะลูกฟ้ากินนมหนูตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ จริงๆแล้วพี่หมอกเป็นผู้ชาย แต่ฟ้าน่ะชอบไปกินนมพี่หมอทำไมไม่กินนมพี่ลุงอ่ะพี่ลุงเป็นผู้หญิงฮะ หนูทำไมไม่กินนมพี่ลุงอ่ะพี่ลุงเป็นผู้หญิง พี่ลุงตัวเล็กค่ะพี่หมอกตัวใหญ่สุด แล้วก็หมอกเข้าใจดีด้วยเรื่องของเรื่องคือหมอกก็ไม่ว่าน้องไง น้องก็เลยกิน <laughs> ดูตา <laughs> ดูหน้าตา <laughs> เห็นอะไรล่ะ เห็นอะไรล่ะเห็นนกเหรอ ไม่ได้เลยเห็นอะไรไม่ได้เลย <laughs>